ละกอ papaya papaya <laughs> ขอบคุณนะคะ Thank you so much. Hello hello my friend. ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตำแตงนะคะ ขอบคุณน้องดานะวันนี้ไม่กินข้าว กินไข่แทนใช่ค่ะ ใช่ วันนี้ไม่กินข้าวนะคะ กินไข่แทนนะคะ นี่นะคะ กินไข่สี่ใบเนี่ย <laughs> กินไข่กับกุ้งนะคะ กุ้ง ขออนุญาตใช้มือนะคะ อ่ะ อืม อร่อย วางหน่อยเลย ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ อืม <laughs> ความความซุ่มซ่ามของเราเนาะ อืม ผักนี่ก็กินดีมีประโยชน์นะ อร่อย อร่อย ยัมมี่เลย อืม Thank you so much. Thank you so much. เดินไปหาอะไรเนี่ย เดินไปหาถ้วย ใส่ขยะนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ มาค่ะ กินต่อกันค่ะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ อร่อย ยายเล็ก สวัสดีค่ะ ยายเล็กกลับมาหรือยังคะ อร่อย อร่อย ต้องเอาน้ำตำแตงใส่ไปด้วยเมื่อกี้ดูน้ำเยอะนะ แต่นี่มันไม่มีแล้ว อืม Thank you so much. Hello my friend. Egg egg ไข่ต้ม ไข่ต้ม กลับจะถึงบ้านยังคะยายเล็ก จะถึงบ้านยังคะยายเล็ก ยายเล็กบอกว่าอย่าทักอย่าทัก อืม มะนาวมะนาว เปลือกมันหนามากเลย มะนาวจากสวน มาค่ะ yummy yummy ขอบคุณพี่ละวี ขอบคุณป้าควรนะคะ ป้าควรนอนยาวเลย <laughs> บังบังมะละกอ อันนี้ไม่ให้กิน <laughs> ทำไมเครื่องนี้